สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปเที่ยวชมวัดประชาวนาราม หรือวัดป่ากุงที่อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดกันนะครับ สำหรับการเดินทางนั้นมาง่ายมากครับ วัดป่ากุงจะอยู่ในตัวอำเภอศรีสมเด็จเลยนะครับ โดยการเดินทางนั้นสามารถมาได้หลายเส้นทางนะครับ หากมาจากตัวอำเภอเมืองร้อยเอ็ด มีระยะทางประมาณ 20 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ เราก็ขับตามถนนลาดยางเข้าไป ประมาณ 8 กิโลเมตรนะครับ ก็จะถึงตัวอำเภอศรีสมเด็จนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีป้ายบอกให้ทุกท่านเลี้ยวไปทางด้านขวามือเลยนะครับ ตามแยกของหมู่บ้านนะครับ ขับมาถึงนิดเดียวนะครับ ก็จะเห็นป้ายทางเข้าวัดแล้วครับ พอมาถึงนะครับ ให้ทุกท่านเลี้ยวทางด้านซ้ายมือนะครับ บริเวณนี้จะเป็นจุดสำหรับบริการจอดรถนะครับ ทุกท่านก็หาที่จอดรถตามสะดวกเลยครับ ต่อมานะครับ เราก็สามารถเดินลงมา ไปบริเวณทางเข้าของวัดได้เลยนะครับ บริเวณนี้จะเป็น ประตูทางเข้าของวัดครับ ป้ายนะครับ วัดประชาวนารามนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราสามารถเดินเข้าไปภายในได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ข้อปฏิบัติสำหรับ พุทธศาสนิกชนหรือนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ พอเดินเข้ามาภายในนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางสามแยกนะครับ ซึ่งทางด้านซ้ายมือเรา จะไปชมเจดีย์หินนะครับ ส่วนถ้าไปทางด้านขวามือจะเป็นศาลากลางน้ำครับ เราเลือกที่จะเดินไปทางด้านซ้ายมือก่อนนะครับ ไปเยี่ยมชม เจดีย์หินทรายกันครับ เดินมานิดเดียวนะครับ ก็จะพบ เจดีย์ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งทำมาจากหินทรายธรรมชาติเป็นแห่งแรกของประเทศไทยเลยนะครับ จะพาทุกท่านเข้าไปเยี่ยมชมภายในมหาเจดีย์กันครับ สำหรับประวัติของวัดป่ากุงและประวัติของมหาเจดีย์นั้น วัดป่ากุงนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลศรีสมเด็จ อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เดิมเป็นวัดร้าง สร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2313 หลังจากนั้นนะครับ หลวงปู่ศรีมหาวิโร พระเกจิอาจารย์ฝ่ายกรรมฐาน เป็นผู้นำศรัทธาขออนุญาตทางราชการจัดตั้งขึ้นเป็นวัดโดยใช้ชื่อว่าวัดประชาคมวนาราม ซึ่งต่อมาหลวงปู่ศรีมหาวิโรท่านได้มรณภาพนะครับ คณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลายจึงได้ร่วมแรงร่วมใจสร้างพระเจดีย์หินทรายที่วัดป่ากุงขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์แด่หลวงปู่ศรี และจากความประทับใจที่หลวงปู่ท่านได้ไปนมัสการมหาเจดีย์บุโรพุทโธที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ จึงเป็นต้นแบบในการสร้างพระมหาเจดีย์ที่วัดป่ากุงครับ สำหรับรายละเอียดของเจดีย์นะครับ เป็นทรงแปดเหลี่ยมกว้าง 101 เมตร ยาว 101 เมตร โดยความกว้างและความยาว อิงตามชื่อของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มี 7 ชั้นด้วยกัน ผนังของเจดีย์จะเป็นภาพแกะสลักหินทรายนูนต่ำ ซึ่งเกี่ยวกับเป็นเรื่องราวทางพระพุทธศาสนานะครับ รวมถึงภายในประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุให้พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลด้วยนะครับ ก็จะพาทุกท่านเดินชม รอบพระมหาเจดีย์โดยรอบเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เดิน ข้ามมาทางด้านขวามือนะครับ ทางนี้จะเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่นะครับ มีการสร้างเจดีย์ที่ระลึกถวายแด่หลวงปู่ศรีมหาวิโรด้วยนะครับ สวยงาม ทีเดียวครับ ส่วนทางด้านนี้ น่าจะเป็นสิมเก่ากลางน้ำนะครับ สำหรับประชาชนที่มาเที่ยวที่วัดป่ากุงสามารถซื้ออาหารทำบุญแก่ปลาที่อยู่ในบ่อด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดถูกใจ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามช่องด้วย ขอบคุณ สวัสดีครับ